สวัสดีครับป๋าโก้ ลําเพลิน OFFlCAL ครับผม อัปเดตสถานการณ์ครับมื้อนี้ครับพามาลุยของครัวแม่หนุ้ยอีกครับ จอดที่ข้างรถบัสพอดี โอ้เมนู ทอดปลาครับพี่น้องปลาทอดทอดปลา วันนี้กุ๊กกระทะเหล็กทอดปลา ทั้งผุนตกปูดกันแล้วครับผุน
ได้ ทุกหาก็คือว่าก้อยกิน ก้อยกินไปเลย น้ำบ่เป็น
อยู่นี่ตกปูดกันแล้วครับพี่น้อง
เป็นเนื้องัวเนาะเป็นก้อย
อืม
อย่าว่าไปกินเฮือนงานเนี่ยทั้งกินทั้งห่อ
เจ้าภาพเพิ่นเอาหมูมาให้ครึ่งโตครับ เพื่อทำอาหารให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวเอาเด้อนี่กระดูกใช่ไหม
โอ้ กินมานานแล้วก็ปวดแขน
นี่ครับแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินแล้วครับหมู กินบ่เบิดดอก
โอ้ยเขาเจ้าเนาะ
อืม
แม่หนุ่ยเนาะ
โอ้เขาเจ้าต้อนรับดีดีดี
ต้อนรับดีบ่
ฮอดบ่ได้แพงแม่
มื้อเช้ามื้อเช้ามื้อเช้าก็ลาบงัวมาให้กินครับ
ไผมาซอยงาน แม่นครับ
มื้อเช้าก็ลาบงัว ต้ม ต้มหนังครับโอ้แซ่บครับ
ไผมาซอยงานเขาให้คนละถุงคนละถุงคนละถุงนี่
แม่นบ่
แม่น
เจ้าภาพก็นั่นติหญิงแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
ครับดีพร้อม
ดี
โอ้แสดงว่าทีมงานเราเขาไปกินข้าวอยู่เรือนเขาก็มีบ่ล่ะ
เพิ่นก็มีกินเลย ของเพิ่นน่ะ แต่ว่าเฮ็ดหยังเพิ่นเลี้ยงเพิ่นให้เฮา
เจ้าภาพดีคักพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดบุญเนาะ
ว่าสิไปกับพวกไป
โอ้เมนูครับทอดปลาตำบักหุ่งแล้วครับนี่
เดี๋ยว เพิ่นเอิ้นไปกินเนาะ
อาหารเที่ยง
มื้อเช้าเนี่ยเพิ่นข่อยไปขออันข่อยไปเอามาค่ายพร้อมเพิ่นเลยเอิ้นกินเลยมื้อเช้านี้
วันนี้เมนูอาหารเที่ยง
เอิ้นกินแค่กินนี่แหละ
ครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ต้องซื้อเนาะ
เพิ่นว่าบ่
เออขอยว่าบ่แล้วมาแล้วบ่ต้อง
โดยแม่นุ้ย
คือมีคนผู้ชายมาขอเขาหัวเสียงหมอ
ตัวพวกข่อยบ่ได้ว่าขอได้ข่อย แต่ก็ซื่อๆ ตอนนั้นผมขอที่ว่า ที่เขาคือสิแล้วไว้แล้วบ่ แล้วเฮาก็เฮ็ดต่อโลดแหล้ว บ่ได้ย่างนี่
เมนูง่ายๆครับเมนูง่ายๆแต่อร่อย
บ่ย่างนี่คนสิว่า เขาเจ้าที่เกิดก็ยังบ่
ที่เกิดมันกด
ที่ว่าทอด
วันนั้นยังบ่มัก
หมูเครื่องตัวเลยพี่น้อง
อย่าง
เจ้าภาพเอามาให้เลย เพิ่นกำลังทำการชำแหละ
บ่มีคนบอกว่าบ่มี อย่ามาเขาบ่ถูก
เราเนี่ยเอาเมียได้อยู่แต่ว่าน้องเราบ่ได้ว่านำเข้าใจบ่ บ่ผิดดอกเราเอาไปแต่ว่าน้องเราบ่ได้ว่านำ เขาจะให้ เขาบ่ว่านำ
เอาเดี๋ยวมึงยังมันมาเสื่องกันไหม โอ้ย
บอกเขาบ่ล่ะ
บอกแล้ว
ว่ากับเขาแรงบ่ได้
บอกแล้วคนบ่ได้ซีเรียสเพิ่นหยังเพิ่นฮู้แล้ว
คือยังบ่ได้เฮ็ดครัวคือได้มาเฮ็ดกันอยู่
หมูหมูหมูปลาปลาปลา
หันสิมักก็ให้
เออขอจังหน่อยได้กันเด้อ มันกันนั่นล่ะ
เออนอกกว่านอกกว่า
เดี๋ยวนี้เรากันนะครับ
เออมัน ถ้ากินอย่างเดียวแต่เนี่ยโอ้มันมาเสื่องกันไหม
ว่าใจลูกพี่เหรอ
กำลังใจกูกำลังใจผู้ใด
อ่า น้ำมันกระเด็นไป
แดงของเขาจับคน
น้ำมันกระเด็นไป
เปลี่ยนฝาให้งานเลย
เห็นรถน้ำแข็งเดินให้แน่เด้อ
นี่สูตรบ่น้อบัดนี้เนาะแตกบ่น้อ
เอาเกลือใส่ก่อนมันจะติดหมอ
ฮะ แม่นบ่ เอาเกลือหรือแป้ง
เกลือครับ เกลือจะได้กำหนึ่ง
บ่
กำหนึ่งหมอแน่นะ
บ่ต้องเอือบเลยบ่ เข้มเลยแม่นบ่ สูตรเพิ่นว่าใส่เกลือครับ แต่ว่า
มันติดหมอแล้ว
แต่ว่าพวกกระทะเหล็กใส่บ่ทันล่ะครับ
รู้บ่
ฮะ
รู้บ่เคยยินหรือยัง
กุกอันนี้กุกมาจากจีนครับ บอกว่าใส่เกลือก่อนครับ
อันนี้น้ำตาล
ใส่เกลือข้นเอากับเอาปลาใส่มันก็ติดหมอ
แม่นเอาเกลือใส่ก้นหม้อก็ได้ดอก
ป้าเขาไม่เฮ็ดงานไม่ทั่ววัดเขาป้าเขาเฮ็ด
แม่นแต่น้ำ
แม่นบ่มันเฮ็ดกินยามมื้อแลงติ วัด นี่
ไอ้เนี่ยมันแรกหมดแล้วหลายกว่า
นี่เราวัด
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกไม่ออกสิไปเฮ็ด
คือว่าเพิ่นจะเอาน้ำแข็งมาให้อยู่
เอาไปซอยขั้วเนาะ งานปริวาสเนาะ
เบียร์ทุกเบียร์ทุกคนมันบอกมาหากันเลยเขาบอกมาหานั่นเนาะ
ปวดตัวร้ายเป็นบ้าเลยครับว่า
เด้หาหนึ่งเมาเนี้ยเมาเนี่ย
เอ้ย
เรียนงานเลยบู๊มา
เมาบ่
เมาเนาะ
เดี๋ยวเนี่ย
ฟังเพิ่นเว้าพี่น้องฟังเพิ่นเว้า ฟังเพิ่นคุยกัน
บ่ได้ไปนำเฮา
เอามาให้เนาะ
บ่
ขวดนึง
สองขวดน้อยวันนี้เพิ่นเอามาให้มื้อเช้า
แต่ผู้ทันเด้ขวดนึง
บ่ ที่ถ้าเขามาขวดนึงบ่
สัญญาไปกับพวก2 บาท2 บาท
เอ้า
ยังลูกแสลกบ่แสลกโค้งบ่
แล้วเลาะเนี่ย
FC อุ๋งอิง เห็นแล้วบ่อุ๋งอิงเห็นแล้วบ่
แม่มีค้ามีตะไคร้บ่แม่ จ้า
เดี๋ยวมันนะ
สรุปแล้วพริกแล้วพี่น้อง
เราช่วย
แล้วตะกี้แล้วปลูกอยู่ได้ล่ะ
ที่เจ้าภาพเพิ่นเอากับข้าวมาส่งครับ มีลาบงัวสุกเล็ก เรียบร้อยแล้วอาหารเช้า
แม่ค่ากอค่า
เพิ่นแก่ใส่รถสุกมาเลยครับพี่น้อง มีส้มตำสุกเล็กต้มครับเพิ่นแก่มาให้ครับ เรียบร้อย วิธีขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ โครงสร้างกำลังขึ้นครับ สรุปแล้วก็คือหันหน้า หันหน้าไปทางเมรุครับ หันหน้าไปทางเมรุ แม่เวอร์เรามากินไอติม ปาด
กลับมาเขาก็ไม่ได้ถึงจอพอดีแล้วครับนะ
เพิ่มเบาหวาน
เอาไปยี่หนุ่ยแล้วขึ้นประดับก้อนเรียบร้อยตัวตายตัวไป
กินก้อนก็ว่าอะไรก็ได้ว่า ไปลงไปเที่ยว
บ่มีร้านค้าที่เพิ่นขายผักขายหยังบ่แม่
บ่มีตลาดก๋วยเตี๋ยวกับก้อนป้อนพะนะ
มีบ่แม่ร้านค้าน้ำบ้าน ร้านขายของสดไหมมีบ่
บ่มีบ้านบ่มี มีแต่รถพุ่มพวงเพิ่นแล่น
อ๋อ
ยายโทน
โอ้เนาะ
มีอยู่ได้ล่ะเฮียนยายโทนสิเอาหยัง
ข่าตะไคร้แม่ ต้นหอม ต้นหอมผักชี ไปย่างตรงไปถือเด้อ
เอามาซั่นน่ะ ไปนำข่อย บางหันก็บ่ว่าเนาะ สิได้เอามาให้นำ อันหนูกับบ่ทันคิด หนูบ่ทันเห็นหมูเพิ่นเอามาให้ หนูก็เลย เอาข่าตะไคร้ ต้นหอม ต้นหอมผักชี บักขามเปียก
ใบมะกรูด
เอาเพิ่นมาส่งบ้านดีเวอรี่บ่ บักขามเปียกครึ่งโล ต้นหอมผักชี 50 บาท
เออ เจ้าเก็บอยู่เฮียนเจ้ามาขายก็ได้แม่
ใบมะกรูดเอามาโลดแม่จะฝาก
ครับผมฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปป๋าโก้ครับ ลุยห้องครัวครับ สวัสดีครับ